มหาเถรสมาคมจากแนวโน้มที่พูดคุยกันนะคะ
ก็ไปหารือได้หลายประเด็นละ
เป็น เขาจะเห็นด้วยไหมคะกับเรื่องสังคายนา
ก็ยังไม่ถึงขนาดพูดเรื่องสังคายนาแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันมีเหตุการณ์เข้ามาเรื่อยๆเป็นเคส by เคสหมายถึงว่า เรื่องแต่ละเรื่องมันก็เข้ามาเป็นเรื่องใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆก็แสดงว่าความเสื่อมโทรม ของวงการของผู้เป็นพระที่ครองสมณเพศเนี่ย อาจจะมีการประพฤติปฏิบัติ ที่ยังไม่ถูกต้องนักไม่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยนักถึงเวลาละควรจะถึงเวลาละที่ เรียกศรัทธาของพุทธศาสนิกชนคืนมาสักทีนะครับ
อย่างกรณีของหลวงพ่ออลงกตเนี่ยค่ะความผิดมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนทั้งในเรื่องของการเก็บศพแล้วก็การสวมบัตรประชาชนค่ะ ตรงนี้สำนักพุทธเองพอจะดำเนินการอะไรได้บ้างไหม
ก็ตรงนี้แหละที่ผมจะ ให้ผอ.สำนักพุทธเนี่ยตั้งกรรมการสอบ ว่าดำเนินการอะไรบ้างหรือเปล่าละเว้นไหมหย่อนยานไหมนะครับทำไม นักข่าวรู้ชาวบ้านรู้ผอ.ไม่รู้ได้ยังไง นะครับ
ผอนี่คือของสระบุรีหรือว่าของชุดใหญ่ของจังหวัด
ตั้งแต่ จังหวั ดลพบุรี
อืม
แล้วทั่วประเทศถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา ก็แสดงว่าความบกพร่องอยู่ที่
สำนักพระพุทธ
สำนักพุทธจังหวัดนะครับ
สำนักพุทธได้มีการรายงานไหมคะว่าได้มีการเข้าไปพูดคุยกับหลวงพ่อโดยตรงหรือยังอะคะ
ยังไม่ได้รายงานอะไรมาเลย ยังไม่ได้รายงาน